สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
งั้นเอางี้ ผม
ครับ
จะไม่จับคุณนะ
ก็เอาละครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมนะฮะอยู่กับผม AUTOEYE ครับนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันใน GTA V นะครับ Roleplay นั่นเองนะครับประเทศ ENJOY City นั่นเองนะครับโอ้โหหลังจากที่นะครับผมนะฮะได้มานะครับเล่นนะครับผมนะประเทศนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกจริงเลยแล้วว่าแต่ทำไมหัวผมสีม่วงเลยนะเฮ้ยนะครับปกติมันเป็นสีดำนะวันนี้เป็นสีม่วงเฉยนะครับก็วันนี้นะครับผมนะก็จะมาทำอาชีพนะครับผมนะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นั่นเองนะครับสำหรับประเทศนี้ซึ่งรับรองว่านะครับถ้าใครได้ลองทำดูแล้วเนี่ยรับรองนะครับตั้งตัวได้แน่นอนเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าเดี๋ยวผมขอเบิกรถก่อนนะครับนี่เอาเป็นแบบรถหรูๆหน่อยเลยนะครับนี่สีดำอาชีพที่ผมจะพาไปนะครับทำนะครับรายได้สำหรับการตั้งตัวนะครับวันนี้ก็คืออาชีพแรกเลยก็คือเป็นอาชีพฆ่าวัวครับผมนะฟังดูโหดร้ายแต่ว่ากำไรมันดีนะนะครับนะเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันเลยนะครับนี่มันอยู่ตรงนี้นะครับมาดูดีกว่าว่าตอนนี้ประชากรในประเทศเท่าไหร่นะครับตอนนี้ประชากร99คนโอ้โหตำรวจ15หมอ6โอ้โหช่าง7เชฟ9โอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นแหมใครที่อยากจะมาเล่นนะครับผมนะสำหรับประเทศนี้เมืองนี้ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้แล้วกันดีไหมนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เข้ามาเล่นนะครับผมแล้วเจอผมนี่บางทีทักทายกันได้นะครับประเทศนี้เนี่ยผมนะครับซีชื่อว่าบ่าวอาร์มนั่นเองนะครับบ่าวอาร์มนะครับเป็นแบบว่าหนุ่มใต้นะครับผมพูดไม่ค่อยชัดนั่นเองนะครับแม่แต่ยังไงก็นะครับผมก็ลองดูกันว่าประเทศนี้มันจะมีอะไรน่าเล่นบ้างนะครับไปกันเลยนะครับเดี๋ยวอีกนิดเดียวก็ใกล้จะถึงแล้ว นะครับเลี้ยวซ้ายไป แบบหล่อๆกันเลย นะครับ แล้วก็ยังไงต่อละทีนี้ มีคนอยู่หรือเปล่าเฮ้ยรอบนี้ไม่มีใครเลยโอเคจอดรถตรงนี้ ล็อกรถก่อนเดี๋ยวรถหายนะครับซื้อมาแพงนะ 85,000 เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผมนะพอมาเข้ามาตรงเนี้ยเราก็กดให้มันเริ่มหัวได้เลยนี่ครับผมนะนี่น้องวัวของเรามาแล้วโอ้โหแบบว่าหล่อๆกันเลยน้องวัวพี่ขอโทษนะ พี่ต้องจำใจฆ่าน้องจริงเลยอะนะนี่ วิ่งชนแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนี่ดูเลยนะครับการที่เราฆ่าวัวเนี่ยมันจะได้2อย่างนะครับผมนะเป็นหนังนะครับแล้วก็ได้ทั้งเนื้อแล้วก็หนังเลย2อย่างพร้อมกันเลยอ่ะเพื่อนๆมันคุ้มนะครับผมมันคุ้มจริงๆและแบบว่าเทคนิคเวลาแบบว่าเราไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามมันนะเรายืนอยู่ตรงกลางเลยนะครับเรายืนอยู่ตรงกลางนะครับมันก็จะมาแบบเรื่อยๆนะครับจะวิ่งชนเราเองนี่เห็นไหมพอฆ่าได้มันจะได้ทั้งเนื้อแล้วก็ได้ทั้งหนังเลยคือเอาง่ายๆคือสรุปว่าได้ทั้ง 2เด้งกันเลยครับเพื่อนๆคุ้มอะคุ้มเลยบอกเลย คือเราจะขายได้ทั้ง2อย่างนั่นเองแต่ว่ายังไม่จบนะยังไม่จบนะครับผมนะฮะเราต้องไปแปรรูปกันก่อนแต่ตอนนี้ขอล่าเนื้อให้มันแบบเต็มที่ก่อนแล้วกันโทษนะเจ้าวัวนะครับ เราต้องจำใจนะครับเพื่อความอยู่รอดของเราเอ้าสะดุด <laughs> สะดุดเฉยนะครับแม่ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะเนี่ยพอมันหมดใช่ไหมพอมันหมดเราก็เข้าไปเติมนะครับกดเริ่มใหม่นะครับแล้วก็มันก็จะ แรนดอมอีกนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับถ้าใครแบบว่าอยากรู้นะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ยครับมันก็จะดูราคาได้นะครับผมว่าราคาแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นเพทายมรกตเพชรอะไรเงี้ยครับมีราคาตลาดโลกวิ่งจะตลอดเลยนะปลาช่อนเผานะครับ244อ่ะอย่างไอเนี้ยไอเนื้อวัวของเราเนี่ยจะไปทำสเต็กเชอร์ลอยใช่ไหมราคาตอนนี้239 บาทนะโหถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็หนังครับของเข็มขัดเนี่ยก็ทำเข็มขัด Gucci belt ได้ด้วยนะโอ้โหนะครับตั้ง194นะคือเรามาล่าวัวนะครับรอบเดียวเนี่ยเราก็คือได้ขาย2เด้งเลยคุ้มมากๆครับเพื่อนๆบอกเลยนะครับตั้งตัวได้อะผมคิดว่า 1-2 รอบนี้ตั้งตัวได้เลย ตอนนี้เราก็นะครับผมนะได้เป็นหนัง60แล้วก็เนื้อ60เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าเราจะยังไม่ไปก่อนครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปลดล็อกรถก่อนนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาเนื้อกับพาหนังนะครับไปไว้นะครับในรถนะครับซึ่งนะครับมันคุ้มมากเลยนะครับนี่เรากำลังเปิดรถนะครับรถคันนี้มันทุกได้น้ำหนักประมาณ40นะครับกิโลนะเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ไว้สัก40ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ หนัง40รู้สึกว่าได้อยู่นะแล้วก็เป็น เนื้อนะครับอีก40นั่นเอง นี่โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูน้ำหนักรถกันนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเก็บเพิ่มได้อีกนะครับผมแหมเนี่ยข้อดีของการมีรถนะครับผมซึ่งนะครับรถคันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะการที่เราพาหนังกับพาเนื้อไปเยอะๆเนี่ยมันนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีความคุ้มมากขึ้นครับแล้วก็เงินอะไรเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองหมดเต็มแล้วหรือเปล่า ไหนดูซิ เต็มแล้วเรียบร้อยครับผมนะตอนนี้ ไปถ้าเต็มแล้วเราก็ไปกันได้เลยครับผมโอ้โหแล้วจอดรถเบียดผมจัดเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับไป เราไปกันดีกว่าครับเพื่อนๆนี่โอ้โหจอดรถเบียดอย่างนี้โอ้โหรถแบบเป็นรอยขีดข่วนเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเราเป็นคนดีครับนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราพอเราฆ่าวัวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปนะครับแปรรูปเป็นสเต็กก่อนนะครับผมนะเราไปแปรรูปเป็นสเต็กเนื้อก่อนแล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็พอเรา ไปแปรรูปสเต็กเนื้อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปทำเข็มขัด Gucci Belt ต่อนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ เพราะว่าเวลามันฆ่าเนี่ยมันได้ 2 เด้งเลยนะครับ ได้ทั้งหนังแล้วก็ได้ทั้งเนื้อเลย เพราะฉะนั้นนะครับอาชีพเริ่มต้นของประเทศ Enjoy City นี่ถือว่าตั้งตัวได้แน่นอนครับ นี่จอดบ้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นสถานที่ที่เราจะมาทำสเต็กนั่นเองนะครับ นี่นะครับเป็นเตาแบบนี้เลยนะครับ ผมมาเดี๋ยวเรากำลังทำเลยดีกว่านะครับแน่กำลังปิ้งย่างอยู่เลยนะครับทำแบบว่าสุกๆร้อนๆเลยนี่มีไฟหน่อยๆด้วยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วได้สเต็กเชอร์ลอยเรียบร้อยครับ หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ครับโอ้โหแบบน่ากินมากบอกเลยนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆครับผมนะทำจนครบเลยที่เราเอามานั่นเองนะครับ แปรรูปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวนะขอดูยอดแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามีสเต็ก13 ใช่ไหมแล้วก็เศษเหลือ1อ่ะไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเอาไปเก็บในรถแล้วด้วยนะครับ นะครับ รวมเป็นนะครับ เดี๋ยวได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวขอดูเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ในรถเนี่ยมี 20 แล้วก็ตรงนี้มีอีก13 เป็น 33 นั่นเอง โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับสเต็กนะครับ ส่วนเป้าหมายต่อไปนะครับผมเราก็จะไปที่ ทำเข็มขัด Gucci Belt กันนะครับ ใช้หนังวัวนี่แหละนะครับ ในการทำนั่นเองนะครับ ต้องขับรถไปอีกประมาณห่างจากนี่นิดนึง ผมขอแวะร้านค้าสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะแบบรู้สึกว่านะครับ มันจะหิวมากแล้วนะครับผมนะ ต้องกินข้าวนะ เดี๋ยวตาย นะครับผมนี่ในร้านค้าก็จะมีพวกอาหารแล้วก็โทรศัพท์อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อขนมปังสัก2 อันก่อนแล้วกันนะครับแหมแล้วก็น้ำสัก1 ขวดดีไหมเนี่ยอ่ะโอเค ซื้อขนมปัง2แล้วก็น้ำ1 ขวดนะครับ ประทังชีวิตไปก่อนนะ กินก่อนเลยนะครับ เพื่อให้หม่ำๆก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะเวลาใครเล่นอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องระวังกันด้วยนิดนึงนะ เดี๋ยวถ้าอาหารหมดนี่งานเข้ากันเลย ขนมปังนี่อย่างแพงเลยนะบอกเลย น้ำก็แพงนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมัน มีการสั่งอาหารแบบเชฟด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมค่อยทำนะครับ part แยกไว้ให้นะ อ่ะโอเค ตอนนี้เราถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอล็อกประตูก่อนนะทุกครั้งนะครับแม่ เดี๋ยวถ้าออกมารถหายนี่นั่งร้องไห้แน่นอนบอกเลยอ่ะมาป้ามาทำเข็มขัด Gucci Belt ไว้ผมก่อนนะครับผมนะฮะ พามาหลายผ้าเลยนะครับวันนี้ ป้าบอกว่าได้เลยส่งของมาเลยนะครับ นี่ เราได้แล้วครับผมนะเข็มขัดเป็นแบบนี้เลยอันที่2นี่เห็นไหมโอ้สวยงามเลยนะครับเข็มขัด Gucci Belt นะครับเราก็นะครับทำการแปรรูปมันให้ครบนะครับผมแล้วก็เสร็จจากนี้เราก็จะได้ไปขายกัน และเราจะได้รู้เลยว่าราคามันจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับผมนะฮะ ตอนนี้เราก็นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแปรรูปเข็มขัด Gucci Belt ครบแล้วนะครับผมนะทั้งนะครับที่อยู่ในรถด้วยแล้วก็ตอนนี้ที่อยู่ในตัวเรานะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเลยนะครับนั่นก็คือการขายนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเม็ดเงินที่เราจะได้นะครับผมจะเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอดูให้นะครับตอนนี้เข็มขัด Gucci Belt ในรถเนี่ยมีอยู่20อันนะครับแล้วก็ในตัวอีก13อันก็เท่ากับว่ามี33อันนะครับเท่ากับสเต็กเลยนะครับเห็นไหมเราทำอาชีพนะครับรอบเดียวนะครับผมก็นะครับได้คุ้มเลยนะครับมาขายได้2อย่างเลยนะครับต่อไปเราจะไปขายกันนะครับซึ่งเป็นอยู่จุดกลางเมืองตรงนี้เลยนะครับป่ะลุยกันเลย คือท้องฟ้าอะไรมันก็จะแจ่มใสหน่อยนะครับคนมันก็จะแบบได้ตังค์อะครับทำอาชีพนะ <laughs> นะครับโอ้ยน้ำพุ่งเลยนะครับใครมาชน ถังน้ำเนี่ยพุ่งกระจายเลยนะครับเข้าเมืองแล้วเรียบร้อยนะครับเอ้ยรู้สึกว่าเขาจะจอดกันตรงนี้นะ ผมนี่ชอบขับเลยประจำนะครับตรงนี้ ตำรวจโดนตำรวจเล่นเปล่า
สวัสดีครับ
ชิบหายแล้วงานเข้าแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สองเสาเลยนะคุณ
แหม
อะไรนะครับผม
สองเสาไฟแดงเลยนะครับต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ยสวยเลยครับเพื่อนๆ โอ้คุณตำรวจครับสวัสดีผมขอโทษครับผม
โอเค
งั้นเอางี้ ผม
ครับ
จะไม่จับคุณนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ผมจะไม่ปรับคุณ แต่ผม
<laughs> เฮ้ย
จะขออนุญาตให้คุณนะครับวิ่งอ้อมรถตัวเองสองรอบเท่ากับจำนวนเสาไฟแดงที่คุณฝ่ามานะครับ
โอ้ยโดนทำโทษอีกต่างหาก กี่รอบนะครับคุณตำรวจ
สองรอบครับสองรอบ
ต้องรอบ
โอเคครับผมได้ครับขอบคุณมากครับพอดีผมเพิ่งเข้าประเทศมาครับ เอ้าโอ้ยหนึ่งโอ้ยตายแล้วโดนตำรวจเนี่ยฝ่าไฟแดงสอง
ต่อโอเค
รอบแล้วครับคุณตำรวจ
โอเคครับ ครับผมขับรถดีๆครับ
โอเคครับผม
ครับผมต่อไปผมจะปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ
ครับ
อืมเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว
คำผม
โอ้ปฏิบัติตามกฎจราจรครับพูดผิด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
<laughs> เฮ้ยดีแล้วไม่โดนจับโอ้ยตายแล้วก่อนเว้ยเอ้ยก่อนจะได้ขายเกือบไปแล้วครับเพื่อนๆเกือบโดนตำรวจปรับแล้วผมไปผ่าไฟแดงไงเพื่อนๆเอ้ยเกือบไปแล้วคุณตำรวจที่ใจดียังเมตตาอยู่นะครับผมมาโอเคตอนนี้ผมเหลือเงิน325 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาขายกันดูว่าเราจะได้สักกี่บาทนะพี่บ่าวขอขายของหน่อยอ่ะสเต็กไป โอเค นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูตังทีเดียวเลยนะ อ่ะ แล้วก็ขายตรงนี้ไปนะครับเข็มขัดหนัง ยังไม่เสร็จนะเพราะว่าเราเก็บไว้ในรถครับเพื่อนๆอันนี้เอาออกมา20แล้วก็นะครับสเต็กอีก20นะครับรวมเป็น2อย่างนี้เป็น40เลยโอ้ยงานนี้รวยกันแล้วครับเพื่อนๆบอกเลย นะครับเดี๋ยวขายก่อนนี่ ขายไป20นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นเข็มขัดนะครับอีก20มาเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับนี่ครับ 14,000 นะครับผม 14,383 บาทโอ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะถือว่าใช้ได้อ่ะ สามารถตั้งตัวได้เลยนะครับเพื่อนๆบอกเลย ทีนี้นะครับเมื่อเรามีเงินแล้วเราก็นะครับผมไปฝากธนาคารหน่อยนะครับซึ่งธนาคารเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับ ที่ขายเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเข้าธนาคารแป๊บหนึ่งนะครับเราต้องประหยัดอดออมด้วยนะครับผมในธนาคารผมมีตังค์อยู่เท่าไหร่โอ้ย599 บาทโคตรน้อยเลยนะครับเดี๋ยวเราฝากสักเท่าไหร่ดีอะ 10,000 แล้วกันอ่ะฝากสัก 10,000 นะครับ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้เรามีเงินอยู่ในตัว 4,300 นะครับนี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้AUTOEYEขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม